คลิปวิดีโอนี้ผิงจะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม Photoshop BETA เพื่อใช้ AI ในการทำภาพกันนะคะ เมื่อติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานหรือการเจนภาพในโปรแกรม Photoshop BETA กันด้วยค่ะ เวิร์กช็อปวันนี้นะคะ ผิงจะมาสอนวิธีการเจนภาพพวกโพเดียม พวกป่า เป็นภาพพื้นหลังเอาไว้ตกแต่งภาพโฆษณาสินค้าของเรานั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นผิงแนะนำให้คุณเข้ามาที่ช่องผิงก่อนนะคะ Salinee chot เนาะ และไปพิมพ์ตรงช่องค้นหานะคะ พิมพ์ว่าเช่าซื้อ Photoshop ค่ะ แล้วกด Enter ได้เลยนะคะ มันก็จะออกคลิปนี้ออกมาเนาะ ให้คุณไปดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะ สอนเช่าซื้อ Photoshop แท้ 100% นั่นเอง เมื่อคลิกเปิดมาแล้วเนี่ย คลิปนี้เนี่ยผิงจะสอนตั้งแต่สร้าง Account Adobe เลยนะคะ กรอกให้เห็นกันแบบชัดๆเลย แล้วคุณก็เลือกแผนในการซื้อได้เลยว่าคุณอยากจะเช่าซื้อแบบไหน ผิงต้องบอกก่อนนะคะว่าในหน้าเช่าซื้อเราไม่สามารถซื้อแค่โปรแกรม Photoshop BETA ได้อย่างเดียวณตอนนี้นะที่ผิงอัดคลิปอยู่ ผิงไปดูหน้าแผนแล้วมันไม่มีแต่ถ้าใครมีแล้วนะคะ ก็พิมพ์บอกกันด้วยนะว่าไปซื้อตรงไหนส่งลิงก์มาให้ก็ได้ แต่ผิงไปดูมาแล้วมันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผิงแนะนำเลยถ้าใครอยากจะเช่าซื้อนะคะ ก็ถ้าคุ้มค่าหน่อยเนี่ย แนะนำให้ไปสมัครซื้อแบบนักเรียนและครูนะคะ ก็จะเดือนละ 700 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ ใช้ได้ 2 เครื่องอีเมลเดียวก็จริง แต่คุณสามารถที่จะแบ่งให้เพื่อนใช้อีกเครื่องนึงแล้วคุณก็หารจ่ายกันคนละครึ่งก็ได้นะคะ ถ้าคุณเช่าซื้อ Creative Cloud All App นะคะ แน่นอนว่าเราจะได้ใช้ Photoshop BETA แน่ๆนะคะ แต่ถ้าเป็นแผนอื่น อันนี้ผิงไม่รู้นะ ใช้ของแท้ถูกลิขสิทธิ์แน่นอน เวลาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ มันจะไม่มีปัญหานั่นเองนะคะ เพราะอนาคตเนี่ยภาพ AI พวกเนี้ยเราสามารถส่งขายได้อยู่แล้ว ซึ่งมีหลายแพลตฟอร์มรับนะคะ โอเค ประมาณนี้คุณก็ไปเรียนกันให้เรียบร้อยนะคะ แน่นอนว่าคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ผิงสอนไว้แล้วในส่วนของการติดตั้ง Creative Cloud นะคะ ก็ไปดูกันมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อเปิดมาแล้วนะคะ หน้าตาของคุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ ถ้าใช้ครั้งแรกก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครยังไม่เป็นหน้านี้นะ ให้ไปคลิกตรงนี้นะคะ ให้เป็นคำว่าแอปตรงนี้ค่ะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ คุณอยากใช้โปรแกรมอะไรคุณก็ install ได้เลยง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะใช้ Photoshop BETA เราก็ต้องไปที่ซ้ายมือค่ะ เมนูซ้ายมือมีคำว่า Beta Apps คลิกเข้าไปเลย ทีนี้นะคะ คุณจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า Photoshop BETA นั่นเองเนาะ คุณก็ install ได้เลย หรือจะคลิก install ด้านบนนี้ก็ได้ เดี๋ยวผิงคลิกเลย โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นมาลักษณะประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ มันจะมีให้ install หรืออัปเดตอะไรเพิ่มตรงนี้นะคะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเปิดใช้งานได้เลยค่ะ ก็กด Open ได้เลย
เมื่อเปิดโปรแกรม Photoshop Beta มาแล้วเนาะวิธีการเอาภาพเข้ามาในโปรแกรมนะคะ ก็สามารถคลิกที่ Open ได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากเจนภาพเฉยๆ โดยที่เราไม่ต้องเอาภาพเข้ามาแล้วก็ New File ได้เลย ตั้งค่าหน้ากระดาษในแบบที่คุณต้องการจะใช้นะคะ ของผิงก็จะเอา Basic ไปเลย 1920 คูณ 1080 นะคะ แล้วเราก็กด Create ได้เลยค่ะ ทีนี้เมื่อเราเปิดเข้ามาใช้โปรแกรม Photoshop ใหม่ๆอะค่ะ เขาก็จะขึ้นหน้าต่างในการเรียนรู้ให้กับเรา ก็จะสามารถคลิกที่ Learn More ก็ได้นะ มันก็จะมีguideline ให้กับเรา มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็เหมือนกับการเป็นวิธีใช้ให้กับเรานั่นแหละนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการนะคะ เราก็กาออกได้เลย ทีนี้วิธีการใช้เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราต้องการจะเจนภาพ AI ออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เครื่องมือที่มันสร้าง selection นั่นแหละค่ะ อย่างเช่น rectangular marquee tool เนาะ ก็สมมุติว่าเราต้องการเอาตัวนี้นะ เราก็มาลากครอบได้เลยค่ะ ครอบทั้งภาพ แล้วก็คลิกที่ generative fill พิมพ์ prompt เข้าไปเลย ผิงจะเอาประมาณป่าไม้เนาะ กด generate อ่ะ ออกมาประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราก็เลือกเอาค่ะว่าเราจะเอาประมาณไหน ก็แบบนี้ถือว่าโอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่โพเดียมเข้าไปนะคะ ก็ลากเหมือนเดิม generative fill generate โอเค เราจะได้โพเดียมประมาณนี้เนาะ ก็เลือกดูนะคะ เขาจะมีสักภาพมาให้เราเลือกเหมือนเดิม ถ้ามันรู้สึกว่ามันยังดีไม่พอเรากด generate อีกทีค่ะ ก็เลือกเอานะคะว่าคุณอยากจะได้โพเดียมแบบไหน แต่เพียงว่าโพเดียมอันนี้ดูดีสุดละ อันนี้ก็ดูได้นะคะ กับอันนี้ อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยม อันเนี้ยที่เจนมาอันนี้ดูดีสุดเราก็เอาอันนี้ก็ได้ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวผิงจะใช้เครื่องมือ Lasso Tool นะคะ มาลากครอบแถวนี้ แล้วก็จะใส่ทุ่งหญ้าเข้าไปเนาะคำว่าทุ่งหญ้า generate เขาก็มีมาให้เลือกประมาณนี้นะคะ มันจะได้ไม่รกเหมือนเดิม อันนี้ก็ผิงว่าก็เริ่มโอเคนะ แต่ผิงจะลอง generate อีกทีหนึ่งอ่ะ ก็เลือกเอานะคะ อันนี้ดูไม่รกดีนะ เอาอันนี้ก็ได้ แล้วทีนี้เราก็เอา product เข้ามาใส่ได้นะคะ อ่ะสมมุติเอาเป็น Product ตัวนี้เนาะก็กด Place ได้เลย เนี่ยค่ะเราก็เอามาวาง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะยังไม่เนียนเราก็จะต้องมา retouch เพิ่มนะคะ ก็คลิกที่เครื่องหมายถูก วิธีการปรับสีเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราใส่เงาใต้พื้นก็ไม่ยากค่ะ ไปที่วงกลมนะคะ แล้วเราก็ไปที่ brightness contrast แล้วเราก็กดที่ create clipping mask นะคะ แล้วเราก็ปรับ brightness contrast ตัวนี้ drop ลงมาเลย สีมันก็จะค่อยๆเกิน แต่แน่นอนว่าใต้พื้นเนี่ยเงามันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่เงาให้เขาด้วย อันนี้ก็คือเป็นวิธี manual เลยนะคะ แน่นอนว่าคุณจะต้องมีทักษะการใช้ Photoshop มาก่อน ก็ไม่ต้องเยอะมาก แต่คุณก็ต้องทำเงาเป็น ต้องใช้เครื่องมือพื้นฐานอะไรเป็นอะแน่นอนว่าถ้าหากใครอยากลงเรียนคอร์สผิงมีคอร์สสอนพื้นฐานโดยเฉพาะด้วยนะคะ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถไปสมัครเรียนได้ค่ะ ทีนี้วิธีการใส่เงาก็ new layer ขึ้นมาใหม่ เลือกเครื่องมือ brush tool นะคะ ขยาย brush กดลอลิงค่ะ คลิกขวา แล้วเราก็บีบหัวแปรงให้มันแบนๆประมาณนี้ แล้วเราก็ขยาย brush นิดนึง เดี๋ยวคลิกขวาอีกทีนึงให้มันแบนอีก ให้มันได้กับเงาใต้ฐานของสินค้าค่ะทำไงก็ได้ให้มันอยู่ใต้ฐานแบบเนี้ยเนี่ยคล้ายๆกับ ก้นขวดของเขาอะประมาณเนี้ย จากนั้นก็อย่าลืมนะไปปรับ opacity ลงมาหน่อยหนึ่ง flow ลงมานิดหนึ่ง สีก็คือเงาเป็นสีดำเนาะ แล้วเราก็บัดเข้าไปเลย เนี่ยค่ะ เราจะได้เงา ประมาณนี้ จากนั้นก็ทำเงาตัวอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นก็จะบัดเข้าไปประมาณนี้ บัดเข้าไปประมาณนี้ บัดเข้าไปแบบนี้ อันนี้ด้วย บัดเข้าไป บัดเข้าไป เห็นไหมคะ บัดเข้าไปแบบนี้ เราก็จะได้เงาประมาณนี้ ทีนี้เราก็เลือกเครื่องมือ move tool นะคะ แล้วเราก็เลือก layer เงานะคะ ขยับขึ้นไปนิดหนึ่งนะคะ ให้เงามันดึงขึ้นไปนิดหนึ่ง โดยใช้ ลูกศรบนแป้นพิมพ์ค่ะ ลูกศรขึ้นอ่ะ ชี้ขึ้นอ่ะ เท่านี้เอง เราก็จะได้แหละ ทีนี้ก็แต่งแสงเพิ่มเติม ก็ new layer ขึ้นมา แล้วก็เลือกเครื่องมือ brush tool คลิกขวานะคะ แล้วก็ปรับหัวแปรงให้มันเป็นวงกลมเหมือนเดิม และให้คุณกด alternate ค้างไว้ดูดแสงตรงนี้เลย คลิก1ที คลิกซ้าย1ทีนะ หากใครใช้ Mac ให้กด Option ดูดนะคะ จากนั้นคุณก็เอามาบัดเข้าเลย แถวไหนที่คุณคิดว่าแสงมันควรจะมี ถ้าบัดไปแล้วแสงมันเข้มเกินไปเราปรับ opacity ลงมาได้ ก็ flow ลงมาได้นะคะ แล้วก็เอามาบัด เนี่ยค่ะ มันจะรู้สึกว่าแสงมันลงมาจากตรงนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยละ ทีนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าตรงนี้มันมีอะไรรบกวนมาก เดี๋ยวเราลบออก ใช้ lasso tool นะคะ ลากครอบประมาณนี้ แล้วก็ generative fill แล้วก็พิมพ์ว่า delete ไปเลย คลิกที่ generate เขา delete ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลองปิดตาดู ก็โอเคนะ มันมีให้เลือกมา 3 ภาพนะคะ สามารถเลือกได้จะประมาณไหน เพียงว่าอันที่ 3 เนี่ยโอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการ generate ภาพขึ้นมาเพื่อใช้ในการโปรโมทสินค้าของเรา
หากใครมาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจอยากเรียน Photoshop กับผิงนะคะ ผิงมีคอร์ส 2 ตัวแนะนำด้วยกัน คอร์สแรกสอนพื้นฐานโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีทักษะมาก่อนหรือมีทักษะมาน้อยนิด อยากเรียนพื้นฐานอย่างเดียวแนะนำ Photoshop for Beginner นะคะ แต่ถ้าใครอยากเรียนพื้นฐานด้วยจนสูงไปถึงระดับ Advanced นะคะ ก็แนะนำให้เรียนคอร์ส Top Class ท่านใดสนใจคอร์สไหนพิมพ์เอาไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้ค่ะ